สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมิก้า Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมาพบกับเอมิก้าแน่นอนนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว รถนะคะที่นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน ซึ่งวันนี้เป็นคิวของ Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคา 129,000 บาท บอกก่อนนะคะ ความพิเศษวันนี้ก็คือชุดแต่งเนี่ยจะเต็มนะคะ F150 Wide Body นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวแม็กยางที่เป็น Off-road MT นะคะ เดี๋ยว เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเอมิก้ามีการแปลงโฉมรถคันนี้อะไรยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตทุกท่านนะคะ มารับชมในส่วนของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะไปรับชมชุดแต่งนะคะ เอมิก้าขอพูดถึงตัวสเปครถกันก่อนนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Ranger Wildtrak นะคะ ซึ่งราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,020,000 กับอีก 9,000 บาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ Wildtrak จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ มีเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ โอเค มาดู พระเอกของเราวันนี้เลยดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ ชุด Wide Body ชุด Wide Body ก็จะมีการทำโป่งด้านข้างตรงนี้ออกมานะคะ เป็นงานที่ทำออกมา ดู ทำให้รถเนี่ยดู ดุดันแล้วก็ดูใหญ่นะคะ ซึ่งจะทำออกมาคล้ายๆตัว Ranger Raptor นั่นเองนะคะ ชุด Wide Body มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ นะคะ ก็จะมีโป่งข้างนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ เดี๋ยวซุ้มล้อเราไปพูดถึงกันทีหลังนะคะ ตอนนี้เรามาดูนี่ค่ะ มิติตัวรถนะคะ ใส่เข้าไปแล้วรถดูสวยงามแล้วก็ใหญ่บึกบึนมากเลยนะคะ โดดเด่นมาแต่ไกลนะขับบนท้องถนนเนี่ยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ ด้านหน้าวันนี้เราก็มีการใส่เป็นตัว ชุด F150 นะคะ ก็จะมีการใส่ตัวกันชนเข้าไปนะคะ กันชนนี้ก็ทำออกมาใหม่นะคะ ชุดนี้จะมีทั้งกันชนหน้านะคะ ซุ้มล้อ แล้วก็ชุด Wide Body นะคะ อย่างซุ้มล้อด้านหน้าเนี่ยจะต้องใส่เป็น 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้าต่อกันเพื่อให้มิติตัวรถเนี่ย ดูดีแล้วก็ดูสวยงามนะคะนี่ค่ะ คือให้มันเนียนอ่ะพูดกันในภาษาบ้านๆเนาะก็จะให้มันดูงานเนียนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้มก็จะทำออกมาจากตรงไฟหน้าเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะดูโป่งออกมา มาพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะคะที่เป็นแก้มข้างนะคะ ก็จะมีชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นท้ายเมื่อกี้ที่เราพูดถึงไปแล้วนะคะ สำหรับตัวซุ้มล้อนะคะ ก็ขนาด ประมาณ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อก็ขนาด 6 นิ้วนะคะ ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะไม่สวย ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะไม่สวยนะคะ อันนี้คือลงตัวสุดละนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงในส่วนของ ตัว แม็กยางวันนี้ดีกว่านะคะสำหรับตัวยางนะคะวันนี้ที่ใส่ให้ก็จะเป็นยาง Maxxis ที่เป็นตัว MT 764 นั่นเองนะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ สำหรับยางตัวนี้ลุยนะคะ ลุยได้นะคะ ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวแม็กที่ใส่ให้ก็จะเป็นลายของซูทนะคะวันนี้ ก็ดูเข้ากันนะคะ กับตัวยางและก็ตัวชุด Wide Body ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องยกนะคะ ไม่ต้องยกรถเลยนะคะ ใส่แค่แม็กแค่ยางเข้าไปก็ เซตให้ลงตัวแล้วนะคะ กับ Wildtrak คันนี้ที่มาพร้อมกับชุด Wide Body แล้วก็ตัวแม็กยางออฟโรดนะคะ ส่วนสติกเกอร์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้านะคะ ติดลายไหนก็ได้ เรามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ โอเคมาดูในส่วนของตัวมิติด้านหน้ากันก่อนนะคะ มิติด้านหน้าตรงนี้นะคะ ซึ่งกันชน F150 ที่มิก้าเรียนแจ้งไปนะคะ ก็จะมีตัว กันแท้งนะคะทำเป็นตัวกันแท้งเพิ่มเข้ามาที่เป็นสี บอลนะคะ สีบอลเทา แล้วก็กันชน แล้วก็กระจังหน้า ซึ่งวันนี้เรามีการทำสีดำด้านให้กับลูกค้า ทำไมต้องเป็นสีดำด้าน เพราะรถสีดำเงาค่ะ ดังนั้นต้องมีการตัดสี ตัวรถคันนี้เพื่อให้ดูสวยและก็โดดเด่นนะคะ ถ้าใส่สีเดียวกันมันจะกลืนไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการตัดเพื่อให้มิติตัวรถเรามองแต่ไกลเนี่ยดูหล่อนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับชุดกันชนตัว F150 ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ต้องเรียนแจ้งก่อนนะคะว่า มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 4 จุดนะคะ พอมีเซ็นเซอร์หน้าเรายกชุดกันชนหน้าออก เราก็มีการวางเซ็นเซอร์ นะคะ วางเซ็นเซอร์ในชุดกันชนที่เป็น F150 เนี่ยตำแหน่งเดิม นะคะ ตำแหน่งเดิมแน่นอนนะคะ การใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ อันนี้การันตีนะคะ เพราะในส่วนของตัวชุด Wide Body นะตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างฮิตนะคะ ท้องถนนก็จะมีวิ่งกันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็จะใส่ได้นะคะ จริงๆ Wide Body ตรงนี้ใส่ได้ทั้ง XLT Wildtrak นะคะ นี่ค่ะ ก็ดูสวยเลย อย่างในส่วนของตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็น Bi LED มาแล้วนะคะทำให้พอเราใส่ชุด Wide Body เข้าไปเนี่ยทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูหล่อดุดันมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้มิก้าจะไม่พูดถึงในส่วนของตัวภายในตัวรถ คันนี้นะคะ เพราะว่าภายในเนี่ยออปชันของตัว Wildtrak นะคะ ก็จะจัดมาให้เต็มอยู่แล้วนะคะ มาที่เป็นแบบว่า full option อยู่แล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงตัวชุดแต่งภายนอกกันนะคะสำหรับในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ เรียนแจ้งลูกค้าเลยโปรโมชั่นมี 3 โปรโมชั่นนะคะ 1 ก็คือส่วนลดเน้นๆนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาขอส่วนลดเน้นๆเลยนะคะ เราก็เทให้นะคะ แล้วในส่วนของตัวส่วนลดเนี่ยลูกค้าจะเอามาแต่งรถ หรือไม่แต่งรถก็แล้วแต่ นะคะ อันนี้คืออันหนึ่ง แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของตัว ชุดแต่ง พร้อมกับตัวดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยต่ำอันนั้นไม่มีส่วนลดนะคะ ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็น ตัว ส่วนลดนะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่ง นะคะ ก็จะมีให้เลือกประมาณ 3 แคมเปญนะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถหรืออยากได้ดีไซน์นะคะ แบบนี้นะคะ ตกแต่งออกมาแบบนี้ก็สามารถติดต่อเอมิก้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-625-9364 วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ